บทที่18พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวังเมสุตังเอกังสมยังบอกกวาสวัสติยังวิหารติเจตวเนอนาถากิติกัรสาอารเมดันตราโกบอกวาภิกุอมันเตสิภิกาวติพัทันเตติเตภิกขุภควาโตปัจจศสงบอกกวาเอตทาวจอ Metea pi kawe ke E mudia ke ase pa pawi taya pawuli KATAYA ya ni kataya wedu KATAYA anu di taya padi taya susa marataya a e kata sa ni pati kangka kata e kata sa sukang supati sukang ketipu cati napa pekang supinang persa perseti manus sanang biohodi a manus sanang

परीचिता सुसमरताय था सा निशंसापति गाथनोधि सौफरना चेतो विमूर्ति अतिथि सौभरनाता चेतो विमूर्ति अतिथि सामेता चेतो विमूर्ति कतिहानोति सौरना चेतो विमूर्ति कतिहानाता चेतो विमूर्ति कतिहा करेहि थिसा थी, फरना मेंा चेतो विमुति पचहा करेहि हनोधि सौखरना में ताचे तो विमुति सतहा करेहि सौरना मेंाचे तो विमुति सतहा करेहि था फरना चेतो विमुर्ति कथ सो पचहा कर सौरना मेहताति Sape sata wera apa ya pacani khasukia tanang pari harantu, sape pana wera apa ya pacani khasukia tanang pari harantu, sape puta wera apa ya pacani khasukia tanang pari harantu, sape bukela wera apa ya pacani khasukia tanang pari harantu, sape atap hawa paria apa ya pacani khasukia tanang pari harantu, imei patah anggali so para na me ta je to vimutti kata me hi sataha so para na me vimutti sapa iti yo avera paya pacha nika sukhiya tanang pariharan to so, sape purisa avera paya pacha nika sukhiya tanang pariharan to so, sape ariya avera paya pacha nika sukhiya tanang pariharan to so, sape anariya avera paya pacha nika sukhiya tanang pariharan to सपे देवा विरापया पचा निखा सुखी अतन प्रयालंतो सपे मनुषा विरापया पचा निखा सुखी अतन प्रयालंतो सपे विनिपति का विरापया पचा निखा सुखी अतन प्रयालंतो इमे सतः करे ओथि सो फर नामेता चेतो विमुति गता मेहि तसहा करे तीसा फर नामेता चेतो विमुति สัพเพปุระติมายาทิสะยาสัตวเวราเพยาปัจจานิกาสุขียตานังปิยารันตุสัพเพปัจจิมายาทิสะยาสัตวเวราเพยาปัจจานิกาสุขียตานังปิยารันตุสัพเพอุตระยาทิสะยาสัตวเวราเพยาปัจจานิกาสุขียตานังปิยารันตุสัพเพทักขินายาทิสะยาสัตวเวราเพยาปัจจานิกาสุขียตานังปิยารันตุสัพเพปุระติมายาโนทิสะยาสัตวเวราเพยาปัจจานิกาสุขียตานังปิยารันตุ สเปปจิมายาโนทิสายยาสตาเวราพยาปจานิคาสุเกตานังพริ่นลันตุสเปอุตารายาโนทิสายยาสตาเวราพยาปจานิคาสุเกตานังพริ่นลันตุสเปย์ทักินายาโนทิสายยาสตาเวราพยาปจานิคาสุเกตานังพริ่นลันตุสเปเฮดิมายาทิสายยาสตาเวราพยาปจานิคาสุเกตานังพริ่นลันตุสเปอุคาริมายาทิสายยาสตาเวราพยาปจานิคาสุเกตานังพริ่นลันตุ Sabe Puradimaya, Edisa, Yakpana, Awera, Kenyak, Ba-chani, Khasugyan, Tanang-Briharantu Sabe Pajimaya, Edisa, Yakpana, Awera, Kenyak, Ba-chani, Khasugyan, Tanang-Briharantu Sabe Utara, ya Edisa, Yakpana, Awera, Kenyak, Ba-chani, Khasugyan, Tanang-Briharantu Sabe Dagingnaya, Edisa, Yakpana, Awera, Kenyak, Ba-chani, Khasugyan, Tanang-Briharantu

สเปือปาริมายาติสายาปะนาเวราเปียปจจานิคาสุกีตานังพริ่ลันตุสเปือปุระติมายาติสายาปุตาเวราเปียปจจานิคาสุกีตานังพริ่ลันตุสเปือปจิมายาติสายาปุตาเวราเปียปจจานิคาสุกีตานังพริ่ลันตุสเปืุตะระยาติสายาปุตาเวราเปียปจจานิคาสุกีตานังพริ่ลันตุสเปือตักินายาติสายาปุตาเวราเปียปจจานิคาสุกีตานังพริ่ลันตุ

สเปือปาริมายาทิสายาบุตาอเวราเยาปัจจานิกาสุขียอานังพิจาลันตัวสเปือปาริมายาทิสายาบุคลาอเวราเยาปัจจานิกาสุขียอานังพิจาลันตุสเปือปจิมายาทิสายาบุคลาอเวราเยาปัจจานิกาสุขียอานังพิจาลันตัวสเปอุติมายาทิสายาบุคลาอเวราเยาปัจจานิกาสุขียอานังพิจาลันตัวสเปือปินายาทิสายาบุคลาอเวราเยาปัจจานิคัสกี้าตันังพานัวปิยาลันตุ สเปย์ปุระติมายะนุติสายยะบุกลาเวระเปี้ยปัจจานิคาสุเกตระหนักริยารันโตสเปย์ปัจจิมายะนุติสายยะบุกลาเวระเปี้ยปัจจานิคาสุเกตระหนักริยารันโตสเปย์อุตรายะนุติสายยะบุกลาเวระเปี้ยปัจจานิคาสุเกตระหนักริยารันโตสเปย์ตักินายะนุติสายยะบุกลาเวระเปี้ยปัจจานิคาสุเกตระหนักริยารันโตสัพเพติมายะติสายยะบุคลาเวราเปี้ยปัจจานิาสุขียตนะปนริยานันโต สัพเพื่อขวริมายาทิสัยยาบุกลาเวราเปย์ยาปชานิกาสกี้ตานังปริยันตุสัพเพื่อขวามายาทิสายยาตับพาวะปริยาปนาเวราเปย์ยาปชานิกาสกี้ตานังปริยันตุสัพเพื่อปจิมายาทิสายยาตับพาวะปริยาปนาเวราเปย์ยาปชานิกาสกี้ตานังปริยันตุสัพเพอุตระยาทิสายยาตับพาวะปริยาปนาเวราเปย์ยาปชานิกาสกี้ตานังปริยันตุสัพเพตะกินายาทิสายยาตับพาวะปริยาปนาเวราเปย์ยาปชานิกาสกี้ตานังปริยันตุ สเปปุระติมายานุทิส a ยาอัตัภาวะปริยาปนาเวราปยาปจานิกาสกียะตัณมริยันตุสเปปัจิมายานุทิส a ยาอัตัภาวะปริยาปนาเวราปยาปจานิกาสกียะตัณมริยันตุสเปอุตระยานุทิส a ยาอัตัภาวะปริยาปนาเวราปยาปจานิกาสกียะตัณมริยันตุสเปตะกินายานุทิส a ยาอัตัภาวะปริยาปนาเวราปยาปจานิกาสกียะตัณมริยันตุสเปดิมายาทิส a ยาอัตัภาวะปริยาปนาเวราปยาปจานิกาสกียตัณมริันต สภูปริมาญาติสายาอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปจานิคาสุเกตานังปริยรันตุสภปุริตมาญาติสายาอิทิโยเวราพยาปจานิคาสุเกตานังปริยรันตุสภปฏิมาญาติสายาอิทิโยเวราพยาปจานิคาสุเกตานังปริยรันตุสภอุตระยาติสายาอิทิโยเวราพยาปจานิคาสุเกตานังปริยรันตุ สภารถกินายาทิสายาอิติโยเวราเพยาปัจจานิคาสุกี้ตานังพยาลัน่องตัวสภารติมายาหนุนทิสายาอิติโยเวราเพยาปัจจานิคาสุกี้ตานังพยาลัน่ตั สภาวปัจจมายาุทิศ aya อิติจาวเวระปัจายนิคาสุขตานังยาลังโสภาอุตรายาณุทิศ aya อิติจาวเวระปนิคาสุขตานังยาลังโสภาักินายาุทิศ aya อิติจาเวระปนิคาสุขตานังยาลังโทสภาอิิมายาติศ aya อิติจาวเวระปัจนิคาสุขตานังยาลังโ สัพพอุปริมายาติส aya อิต oh ิจยเวราพยาปชานิกาสุขตรนักริยันตุสเพปุระติมายาติส aya ปุริสาเวราพยาปชานิกาสุขตนริยันตุสเพปิมายาติส aya ปุริสาเวราพยาปานิกาสุขตรนัริยันตุสเพอุตรายาติส aya ปุริสาเวราพยาปานิกาสุขตนริยันตุสเพตักินายาติส aya ปุริสาเวราพยาปานิกาสุขตนริยันตุสเพปุระติมายาุติส aya ปุริสาเวราพยาปตุ